สบายดีทุกคนน้องป่าเด้อ มื้อนี้อยู่กับซองบ่าวนึก เผ่าไปเนาะ มื้อนี้น้องป่าจะมาแจกถุง กันเปียก ที่มื้อนั้นไอ้นักซื้ออุดหนุนไปนั้นเนาะ มาเฮาไปแจกนำกันเลย แจกเด้อแจกเด้อ มาที่ได้ก่อน เอ๊ะ ที่ได้
ขอบใจจ้า
พอดีพอดีมีไอเพิ่นผู้ใจดีเข้าเข้าซื้อถุงกันเปียกนำ แล้วเข้าว่าให้ซองมาแจกนะ เอาขอบใจให้
ขอบใจจ้า
แจกวะ แจก
น่าหักกันเนาะ
เรื่องอันแบบอะไร น่าคือคนแจกเลย
น่าหักคือคนแจก
เอาเห็นยังอยู่เห็นยังอยู่
ขอบใจ ขอบใจเด้อ
จ้า มาแจกถุงกันเปียก อ่ะเรียกว่ามาที่ได้ มามามา เรียกว่ามาที่ได้ ไอ้เป็นข้าวแจก เดี๋ยวว่ามาที่ได้
มักสีดำนะ
ไม่ใช่หรอใครรู้เปล่า มา
มามา
มาเดี๋ยวมามาที่ได้ เอามาแจกฟรีเด้อ แพ้เจ้าเยอะนะใคร หมดทั้งมาค่ะ เราจะมาแจก ไอโฟน เด้อ แจก ไอโฟน เนาะ ไอโฟน
ไอโฟน
ตั้งแต่ตัวนี้จะมาตัวนี้ก็เป็น ไอโฟน นะ
ขอบใจ
ใจได้เด้อ โอ๊ย มามาที่ได้
ใช่บ่มีสิทธิ์นะ
มามาที่ได้ ขอบใจให้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เพื่อนไง ไอ้บ้าน
ไอ้วันมาสนใจเอาหวะ
มาแจก
ผู้ชายบ่มีสิทธิ์เลย
เอาขอบใจให้ไอ้เพื่อน
ขอบใจปีหน้าสิก่อน
เอา ขอบใจเด้อ โอเค นะ แม่ นะไม่ก็ใจก็เสียเสียจัง แล้วก็ แล้วก็เลือดตัวนี้เนาะเราก็จะเอาให้มือกอง
เฮ้ย ให้มือก่อนขอบใจขอบใจเด้อ
แมน พูดแจ้งว่าได้ยัง
งามงามคือคุณแจ็คเลย
บ๊ายบาย ฮัลโหลสบายดีทุกคน คือตอนเช้านี้เนาะน้องป่าก็ได้ไปแจกถุงกันน้ำหรือว่าถุงกันเปียกที่จะไปลิ้นบุญสงกรานต์นั่นเนาะที่ไอ้นัดซื้อให้ซื้อกระเป๋าหรือว่าซื้อถุงกันน้ำหรือว่าถุงกันเปียกให้น้องป่าเอาไปแจกหมู่คู่ในห้องเนาะน้องป่าก็ได้เอาไปแจกให้หมู่คู่ในห้องหมดละเด้อถ้ายังไผที่ยังบ่ได้ก็ขอโทษเด้อก็ขอโทษหลายๆ และหลังจากนั้นน้องป่าเลิกโรงเรียนมาน้องป่าก็ได้มาขายเครื่องคือเก่าเด้อขายถุงกันน้ำหรือว่าถุงกันเปียกคือเก่าเด้อก็ยังมีอยู่เด้อถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อนำน้องป่าได้ ก็มีหลายๆคนที่เข้าทักมาถามว่าน้องป่าขายหยังแด่อยากอุดหนุนนำน้องป่า น้องป่าก็ขายเครื่องลิ้นสงกรานต์เนาะแล้วก็ถุงกันน้ำหรือว่าถุงกันเปียกไปลิ้นสงกรานต์เนาะแล้วก็น้องป่าจะขายลายแบบฟูได้เด้อขายลายแบบฟูนี้จะมีหลายๆแบบเนาะจะมีลายเต็มร่างก็มีเด้อแล้วก็ลายน้อยติดแขนติดขาก็มีเด้อ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อน้องป่ากะสิไปโรงเรียนแล้วเดี๋ยวเลิกโรงเรียนมาน้องป่าก็สิไปฝากเครื่องแด่ก็ขอบใจหลายๆคนที่อุดหนุนนำป่าตลอดเนาะขอบใจหลายๆและถ้าใครสนใจหยังก็สามารถทักซื้อนำน้องป่าได้เด้อ โอเคบ๊ายบาย